เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม Learning to do Doing to live Living to serve Serving to serve พิทักษ์สิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ นำงานสู่ประชา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการตรวจประเมินเลื่อนระดับสมาชิก อกท และสวัสดีเพื่อนสมาชิก อกท ทุกท่าน ผมชื่อนายพรชัย เขจรแข นักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่สอง สาขาสัตวศาสตร์ มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้พูดนำเสนอในที่ชุมชน เรื่องพืชอาหารสัตว์ พืชอาหารสัตว์ เป็นพืชอาหารหลักของสัตว์ประเภทกินหญ้า พืชอาหารสัตว์มีความสำคัญต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของคนอย่างมาก หนึ่ง เป็นอาหารหลักของโคกระบือ และสัตว์ประเภทกินหญ้าอื่นๆ มีการค้นคว้าวิจัยคัดเลือกพืชอาหารสัตว์ เพื่อให้ได้พันธุ์ที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับสัตว์ ซึ่งจะทำให้โคกระบือได้รับอาหารที่สมบูรณ์ด้วยคุณค่าอาหารเจริญเติบโตเต็มที่และผลิตเนื้อผลิตนมได้มากขึ้น ผลที่เกิดตามมาก็คือเกษตรกรมีอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้น คนทั่วไปได้กินอาหารเนื้อที่มีคุณภาพสูง สอง ช่วยเพิ่มปุ๋ยไนโตรเจนในดิน เพิ่มความเจริญให้แก่พืช ซึ่งเป็นอาหารของคน พืชอาหารสัตว์ โดยเฉพาะในกลุ่มถั่วมีความสามารถพิเศษในการดึงไนโตรเจนจากอากาศ ให้กลายมาเป็นปุ๋ยในดินได้ โดยอาศัยจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งในกลุ่มไรโซเซียม ซึ่งทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มาก เมื่อปลูกลงไปพืชจะมีการเจริญเติบการงอกงาม เพราะได้ธาตุอาหารที่ช่วยการเจริญเติบโต สาม ช่วยป้องกันการชะล้างหน้าดิน หญ้าและถั่ว พืชอาหารสัตว์เจริญเติบโต โดยวิธีการ คลุมดินหนาแน่น ช่วยป้องกัน มิให้หน้าดินถูก น้ำชะล้าง ให้ละลายไหลไปหมด การเพาะปลูก ก็จะได้ผลผลิตอย่างเต็มที่ พื้นที่ ไม่มีพืชปกคลุม ดิน จะถูกน้ำฝนลมพัดพาชะล้าง และ ทำลาย ขาดแร่ธาตุ ที่เป็นปุ๋ยไม่อาจเพาะปลูกได้หรือ ทำให้ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควร พืชอาหารสัตว์แบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ หนึ่ง ในวงศ์ตระกูลหญ้า มีมีทั้งพันธุ์หญ้าฤดูเดียวเช่น หญ้าปากควาย ต้นข้าวโพด ฟาง หญ้านกสีชมพู หญ้าติดโคน หญ้าไข่มุก หญ้าขาวผี หรือ พันธุ์หญ้าอายุหลายปีเช่น หญ้าขน หญ้ากินนี่ เนเปีย ลูซี่ ชัดการ์ด หญ้าป้อง หญ้าซิกเนน และหญ้าโลกเป็นต้น พืช อายุหลายปีเหล่านี้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ มากกว่าสามปี สอง ในวงศ์ตระกูลถั่วมี ถั่วอายุปีเดียว เช่น ถั่วลิสงนา ถั่วแปบ ถั่วมะแฮ่ม หรือถั่วพันธุ์อายุหลายปี เช่น ถั่วสโตไล ถั่วฮามาต้า ถั่วลาย ถั่วคนทิ้งดิน และถั่วเซอราเซราโต้ เป็นต้น พืชอาหารสัตว์ในวงศ์ตระกูลถั่ว เป็นแหล่งอาหารโปรตีนของสัตว์ สาม พืชในกลุ่มไม้ยืนต้นเป็นพันธุ์ไม้พุ่มหรือไม้ต้นใหญ่ ที่ใช้ใบเป็นอาหารสัตว์ ได้ เช่น ต้นแค กระถิน ทองล่าง ประดู่ แคฝรั่ง เป็นต้น ใบของพืช ในกลุ่มนี้มีคุณค่าอาหารสูง เช่น โปรตีนไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบสี่ ใช้เป็น อาหารเสริมโปรตีนในช่วงฤดูแล้ง และสุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการและ เพื่อนสมาชิกเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณครับ